คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องของธาตุอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลม นั่นคือธาตุไฟ ธาตุไฟเนี่ยจะบอกว่าเป็นอวัยวะก็ยังไงอยู่นะเราก็ถือว่ามันเป็นเขาเรียกว่า thermal energy structure เป็นโครงสร้างที่เป็นพลังงาน ในร่างกาย นะเป็นพลังงานในรูปแบบของความร้อนนะเป็นความร้อนในร่างกายของคนเรา ซึ่งธาตุไฟเนี่ย มีอยู่สี่ชนิดด้วยกัน เราก็จะเรียกชื่อ ว่าจตุกาลเตโชธาตุ ธาตุก็คืออวัยวะหรือโครงสร้างที่สำคัญของร่างกาย เตโชก็คือไฟ จตุก็คือสี่ กาลก็คือมันเปลี่ยนแปลงไปได้ง่าย มันอ่อนไหวได้ง่ายไปตามกาลเวลา ก็จะมีอยู่สองธาตุที่จะมีชื่อคำว่าการอยู่ในในคำเรียกชื่อของธาตุก็คือธาตุลม ฉกาลวายโยธาตุ แล้วก็ธาตุไฟจตุกาลเตโชธาตุ ธาตุไฟเนี่ย ผู้รู้หลายท่านก็บอกว่า แบ่งออกเป็นสี่กอง เป็นไฟดีสองไฟร้ายสองแต่ในความเห็นผมผมคิดว่าธาตุไฟเนี่ยเป็นกองเดียวเท่านั้นนะแต่แบ่งไปทำสี่หน้าที่ นะแบ่งไปทำสี่หน้าที่มันมาจากที่เดียวกันนะมันมาจากระบบกำกับเดียวกันที่เรียกว่าปิตตะระบบปิตตะเนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยอภัทธปิตตะพัทธปิตตะแล้วก็กำเดานี่เป็นตัวให้กำเนิดธาตุไฟขึ้นมานะธาตุไฟเนี่ยเกิดจากเปลวความร้อน มารวมกัน เป็นกองไฟเปลวความร้อนนั่นเรียกว่ากำเดา นะเป็นกำเดา นะกำเดาไม่ใช่เลือดกำเดานะในทางการแพทย์แผนไทยกำเดาเป็นตัวกำเนิดธาตุไฟกำเดาและจำนวนเยอะๆๆหรือเปลวความร้อนจำนวนเยอะมาเกิดเป็นกองไฟ แล้วกองไฟนั้นหรือธาตุไฟเหล่านั้นไปทำหน้าที่อะไร ก็เรียกชื่อตามนั้นก็มีสี่หน้าที่หลักๆด้วยกัน